ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์แนวแต่งก่อนค่อยรัก ของสวีรั่วหานกับเว่ยเจ๋อหมิง
Perfect and Casual หรือลุ้นรักคู่รักกำมะลอ หรืออาจารย์หล่อบอกต่อด้วยนั่นเองค่ะ เขาคนนี้นะคะ มีความโคตรจะสุดโต่งในระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ จนดูเหมือนเป็นคนเย็นชา มีความรักในศาสตร์การคำนวณ และเชื่อมั่นว่าคณิตศาสตร์มีคำตอบให้ทุกอย่างในโลกนี้ จนกระทั่งได้มารู้จักกับนางเอกศิษย์สาวตัวป่วนนั่นแหละ เขาจึงได้รู้ว่า เรื่องของหัวใจนะคะ ไม่มีอะไรมาคำนวณได้จ้า ยิ่งนางเอกมาแนวสบายๆผ่อนคลาย สไตล์ casual แบบคาดเดาไม่ได้ด้วยแล้ว เคมีของทั้งคู่ก็เลยมาในแบบแม่เหล็กต่างขั้วที่มีแรงดึงดูดต่อกันสุดๆ เอาจริง ใหญ่ว่าจางเหล่าซือนั้นที่จริงไม่ได้เป็นคนเย็นชานะ โคตรจะอบอุ่นใส่ใจอะค่ะ นางเอกมีเรื่องเดือดร้อนอะไรช่วยเหลือทุกอย่าง แม้เรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อย อย่างตุ๊กตาหาย ก็ยังช่วยตามหาจนเจอ หน้าเนอเงียมอมแมมไปหมด น่าเอ็นดูมากค่ะ ใครอยู่ใกล้แล้วไม่หลงรักก็บ้าแล้ว ที่ออกอาการเพ้อหนักเนี่ย ไม่ใช่แค่นางเอกหรอกค่ะ คนดูก็โดนกวาดเรียบเหมือนกัน
คลิปเนี้ยยายก็เลยจะมาว่าถึงแนวปัจจุบันกันบ้าง เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่ารักต่างวัย เรื่องบุปผาแห่งรักหรือ The Forbidden Flower ค่ะ พระเอกก็คือคุณเจอรี่ F โฟร์ หรือเต้าหมิงซื่อ จากซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวงในตำนานนั่นเอง ส่วนนางเอกชื่อสวีรั่วหานนะคะ นางเอกจากเรื่อง Perfect and Casual ลุ้นรักคู่รักกำมะลอนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องแนวรักต่างวัยเหมือนกันด้วยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทีมสร้างเนี่ยเห็นแววน้องจากเรื่องนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เลยดึงมาเป็นนางเอกเรื่องนี้ มาที่เรื่องย่อค่ะ เซียวหาน พระเอกของเรื่องเป็นหนุ่มใหญ่นักจัดสวนสุดติดค่ะ ที่มีงานอดิเรกเป็นช่างตัดผม วันหนึ่งเนี่ยก็บังเอิญเพื่อนชวนให้ไปช่วยงานที่ร้าน แล้วก็ไปสระผมให้สาวน้อยคนหนึ่งเข้า สาวน้อยคนนั้นก็คือเหอรันนะคะ คุณหนูไฮโซที่มีร่างกายไม่แข็งแรงจากโรคประจำตัวค่ะ แม่ของนางเนี่ยก็จึงเข้มงวดมาก ไม่ค่อยอนุญาตให้ออกไปไหนนะคะ เพียงแค่พบกันครั้งแรกค่ะ แม่สาวน้อยก็หลงรักพระเอกเขาเต็มๆ จากนั้นนอนก็ตามไปจีบเฮียเขาถึงบ้านเลย โชคดีนะ ที่พระเอกของเรานั้นนะคะ เป็นพวกเย็นชาแถมพ่อพระก็เลยพยายามรักษาระยะห่างไว้แต่พองามค่ะ แต่ยายน้องก็คงถือคติ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก จึงเดินหน้ารุกไปเรื่อยเลยค่ะ จนพระเอกเนี่ยเหมือนจะใจอ่อนอยู่แล้วเชียว ถ้าเขาจะไม่ค้นพบซะก่อน ว่าน้องที่ดูใสซื่อน่ารักคนนี้ มีความลับบางอย่างปิดบังอยู่ค่ะ ความลับนั้นจะทำให้พระเอกยิ่งสร้างกำแพง หรือจะทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ กลับมาครั้งนี้นะคะ คุณเจอรี่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลย หน้าตายังกะสตาร์ไว้ หุ่นแน่น ซิกแพคงาม แคสคือใช่เลยแหละ รักแรกของสาวๆตลอดกาล ที่นางเอกเจอครั้งแรก แล้วก็โดนตกเลยนั้น คือไม่เกินจริงค่ะ คือเป็นไปได้ฝุดๆ ที่เพิ่มเติมก็คือฝีมือการแสดงค่ะ แววตาของพระเอกที่ออกเศร้าๆเหงาๆ ทำให้ตัวละครดูมีเสน่ห์น่าค้นหามากๆ ส่วนน้องนางเอกดูแล้วเพลินตาน่ารักค่ะ แสดงเก่งมาก รุกผู้ยังไงให้น่าเอ็นดู ก็ต้องยกให้น้องเขาเลยแหละ พระเอกเห็นทำท่าเย็นชาเมินนางเอกตลอด แต่ข้างในเนี่ยก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างแล้วนะยายว่า เคมีทั้งคู่จัดว่าแรงเฟอร์ค่ะ แค่อยู่ใกล้ๆกันก็เกียมจิกหมอนรอแวว ลุ้นหนักว่าเมื่อไหร่จูบแรกจะมาสักที และดูจากพล็อตแล้วนะคะ หลังจากผ่านช่วงโปรโมชั่นหวานๆ น่าจะดราม่าหนักหน่วงไม่บรรเบา ยังไงยายจะเกียมหมอนกับทิชชู่ไว้ทั้งคู่เลยค่ะ จะไปทางฟินหรือจะน้ำตาร่วงก็พร้อมรับทุกสถานการณ์ เอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องนี้ หรือเป็นแฟนคลับคุณเจอรี่ ตามไปชมแบบซับไทยกันได้ที่ WeTV เลยค่ะ
คุณหมอที่หล่อที่สุดในปัตตภีนาทีนี้ไม่เกินจริง คุณหมอเหอซูเย่จากซีรีส์โรแมนติก feel good สมัยใหม่ รักเธอที่สุดเลย หรือ The Best Thing ของค่าย iQIYI รับบทโดยจางหลิงเฮ่อ ประกบคู่นางเอกสาวพราวเสน่ห์สวีรั่วหานนั่นเอง คุณหมอเหอซูเย่เป็นแพทย์แผนจีนระดับปริญญาเอก เป็นอาจารย์หมอเชี่ยวชาญด้านมะเร็ง ฟังดูแก่มาก แต่จริงๆแล้วยังหนุ่มฟ้อนหล่อเฟี้ยว อายุแค่ สามสิบเอ็ด แถมชอบเล่นสเก็ตบอร์ด อย่างเท่ค่ะ แม้จะเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลใหญ่ แต่ทุกๆเสาร์เขาก็จะมาช่วยรักษาคนไข้ที่คลินิกชุมชน แล้วก็ที่นี่เองที่ทำให้เขาได้พบกับเซินซีฝาน สาวสวยคนเก่งรักการทำงาน ที่กลายมาเป็นคนไข้เพราะอาการนอนไม่หลับ แค่ได้สบตากันครั้งแรก พระเอกก็ปิ๊งนางเอกทันที แต่ด้วยความเป็นหมอนะ จะให้รุกหนักเกินไปก็คงจะดูไม่ดีค่ะ
แรกๆจึงได้แต่เอาใจใส่ถามไถ่ดูแลอาการนางเอกเป็นหลัก พอรู้ว่านางเอกมีแฟนแล้วก็ซึมไปพัก มายิ้มหน้าบานอีกที ก็ตอนที่นางเอกเลิกกับแฟนจ้า อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเปล่านะ แล้วความชั้นเชิงของคุมเขาก็คือ การอ่อยแบบ no limit skill อ่อยเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า ค่อยๆหยั่งท่าทีนางเอกแบบใจเย็น ตอนนางเอกเผลอออกอาการ เพราะว่าเข้าใจผิดว่าพระเอกเป็นพ่อม่ายลูกติดนั้นฮาฝุดๆ ฉากกินข้าวหลังเฉลยความจริงคือ The Best ค่ะ ทีมนักแสดงยอดเยี่ยมจริงๆ นุบนิบมาก แล้วจากนั้นเหมือนคุณหมอของเราจะเริ่มมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว สาวชวนกินข้าวครั้งแรกก็นัดไปที่ห้องซะแล้ว ทำท่าเหมือนไม่ได้คิดอะไรไม่ดีแม้แต่นิดเดียวนะคะ ส่วนนางเอกนั้นเลิกลักไม่ไหว ยิ่งหลังๆ พระเอกชวนกินเมนูสุขภาพที่ห้อง เหมือนเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์ นางเอกก็ยิ่งหวั่นไหวหนักค่ะ เกือบเผลอขโมยจุ๊บพระเอกตอนนอนหลับ แหม่เสียดายโดนรุ่นน้องพระเอกขัดจังหวะซะได้ พระเอกเสียดาย ยายก็เสียดายค่ะ แบวตามคาดค่ะ First Kiss นั้นเป็นนางเอกที่เผลอใจรุกก่อนจนได้ พระเอกของเราไม่รอช้าเอาคืนอย่างไว จุ๊บมาจุ๊บกลับ แอบโกงเล็กน้อยที่ดีกรีความหนักหน่วงเท่านั้นเอง เป็นอีกเรื่องที่ไปครึ่งทางแล้วก็ยังหวานหนัก feel good ทุก อี พี ครึ่งที่เหลือนะคะ ก็จะมีปมดราม่าโผล่มาเล็กน้อย เรื่องนางเอกไปเรียนต่อเมืองนอกค่ะ แต่จะยังไงยายก็ยังเทใจว่าคู่พระนางของเรานั้นก็จะต้องเสิร์ฟความหวานกันจนมดขึ้นจอแน่ๆ และ confirm กันมาจากคุณน้องชายสุดหล่อจางหลิงเฮ่อนะคะ ว่าผู้ปกครองเนี่ยรับทราบแล้วว่าฉากจูบนั้นจะมีมาเสิร์ฟให้ฟินกันจนนับนิ้วไม่ไหว ใดๆ สุดท้ายหวังอย่างยิ่งว่าเรื่องเนี้ยจะจบดี happy happy ค่ะ ใครชอบซีรีส์โรแมนติก feel good สอดแทรกความรู้เรื่องการแพทย์แผนจีนได้แบบสมจริง ดูสนุก พระนางเคมีฉ่ำ จุ๊บเก่งทั้งคู่ ตามไปดูกันได้เลยที่ iQIYI จำนวน ยี่สิบแปด ตอนจบค่ะ
สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย